สวัสดีครับพี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ย กับบรรยากาศตอนแลงครับ ลมเย็นสวยๆ ครับ อากาศหนาวแล้วครับ อากาศเย็นครับ กับแลงของวันอังคารที่ 5 ครับ เดือนพฤศจิกายนครับ ปีพุทธศักราช 2567 ครับ เวลาอยู่นี่ก็ 5 โมงครึ่งพี่น้อง เย็นจ่อยๆ เลยครับ ลมหนาวอีหลีแหละประเทศนี้ บรรยากาศตอนแลง อากาศเย็นพี่น้อง 5 โมงแลงเย็นจ่อยๆ เลยครับ มีลมหนาวมาแล้ว ของแท้แหละครับประเทศนี้ บ่าวบรรลุพาเลาะคือเก่าครับ ลมเย็นครับพี่น้อง ตอนแลงอยู่นี่ 5 โมงแลง 5 โมงครึ่งครับ อยู่นี่เวลาเริ่มตกดินแล้วครับ บ่าวบรรลุพาเลาะเบิ่งบรรยากาศครับ อากาศเย็นครับอยู่นี่ เสียงลมดังครับ ฟังเสียงลม มีลมแฮงครับ แลงนี่ เบิ่งข้าวเอนไปกับ ถืกลมพัด เบิ่งพี่น้องลม อากาศเย็นแลงนี่ครับ กับมีลมนำ ลมแฮงครับ ฝากติดตามช่องบ่าวบรรลุแหน่เด้อครับเด้อ เบิ่งพี่น้องลม พุ้นลม ลมแฮงครับพี่น้อง ของแลงวันอังคารที่ 5 ครับ เดือนพฤศจิกายน เวลาอยู่ที่ 5 โมงครึ่งครับ ถือว่าลมแฮงแหละครับ ลมหนาว เบิ่งปะข้าวครับ ลมหนาวอีหลีแล้วบัดนี้ครับพี่น้อง บ่าวบรรลุพาเลาะเบิ่งบรรยากาศครับ 5 โมงแลงครับ 5 โมงครึ่ง เป็นลมหนาวอีหลีแหละครับพี่น้อง บัดทีนี้ เบิ่งลมพัดปลายข้าวครับ สังเกต ฝากติดตามช่องบ่าวบรรลุด้วยนะครับ บ่าวบรรลุตากแดดครับ ก็สิพาเลาะบรรยากาศนำท่งนำท่าครับ แลงนี้มีลมหนาวแฮงครับ มีลมมาแฮง บ่าวบรรลุก็สิพาเลาะเล่นทุกมื้อแหละครับ เบิ่งบรรยากาศ ข้าวก็เริ่มเหลืองแล้วครับพี่น้อง ฝากติดตามช่องบ่าวบรรลุแหน่เด้อครับ บ่าวบรรลุตากแดด ก็ขอบคุณสำหรับผู้ที่มาติดตามครับ ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ครับ มื้อละคนสองคนอยู่ครับ มื้อนี้ก็ 522 คนกับ 23 คนแล้วครับ ฝากขอบคุณหลายๆ เลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ